สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการต่อ Database Visual Studio และการเพิ่มบันทึกลงฐานข้อมูลพื้นฐานนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกับตัวโปรแกรม Access กันค่ะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะคะ ก็ให้เรากด New Project ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น Data ห้า นะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วให้เรามาดูที่ตัว View ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลย คลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วก็มาดูตรง Server ตัวนี้นะคะ กดเข้ามา มันจะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มานะคะ เมื่อเราเชื่อม Database แล้วเนี่ย มันก็จะมาขึ้นหน้านี้เลย เสร็จแล้วให้เราเปิดโปรแกรม Access ได้เลยค่ะ อันนี้เราก็กดไปที่ Database นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ ก็เปลี่ยนเป็น Data ห้า แล้วก็ Create ค่ะ อ่ะ ก็จะขึ้นหน้าตัวนี้มา กดไปที่ View นะคะ แล้วก็เลือก Design View อันนี้มันก็จะให้เราตั้งชื่อนะคะ อ่ะ เราก็ลบออกก่อน แล้วก็ตั้ง ตั้งชื่อของเรา อันนี้เราจะตั้งเป็นกีตาร์ แล้วก็ใส่ Table ตามข้างหลังนะคะ จะได้ไม่ลืม นี่ค่ะ พิมพ์ไปเลย อ่ะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ จะเห็นว่าตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้ว เป็นตามชื่อที่เราตั้งนะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์กีตาร์ แล้วก็ name นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วข้างๆตรงนี้ก็จะมีให้เราเปลี่ยนว่าเราอยากได้ข้อความยาว ข้อความสั้น ของเราก็เป็นข้อความสั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นกีตาร์ แล้วก็ราคามันนะคะ อันนี้แล้วก็ให้มันเป็นเหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้องเป็น number เสมอไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่เป็น number เลขมันนะคะ อ่ะ เราก็ใส่เป็นข้อความสั้นเหมือนเดิม แล้วก็ไปกดที่ ตัวแรกนะคะ อันนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็น กีตาร์โปร่ง แล้วก็ ขนาดมันนะคะ ยี่สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ราคาใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น number แล้วก็ อันต่อไป กีตาร์ไฟฟ้า ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว แล้วก็กรอกราคามันไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ให้กด เซฟได้เลยค่ะ ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Save As แล้วก็ให้เราเลือกอันที่สองนะคะ Access สองพัน Database แบบนี้ แล้วก็กด Save As ค่ะ กด Save เสร็จแล้วก็ อย่าลืมกดปิดตัวโปรแกรม Access ตัวนี้นะคะ เพราะไม่งั้นมันจะเชื่อม ไม่ได้ อ่ะ เสร็จแล้วให้มาที่ Data ค่ะ แล้วก็ Add New Data ขึ้นมา อันนี้ก็เลือกเป็น Database แล้วก็ Next ค่ะ เหมือนเดิม Data แล้วก็ Next แล้วก็ New ขึ้นมานะคะ New Connection อันนี้ให้เราเลือกเป็น Access นะคะ มันเลือกให้แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน อันนี้ให้เรา กด ตัวไฟล์ที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะคะ ของเรา Data ห้า อันนี้เราจะได้มาสองไฟล์นะคะ ต้องดูดีๆ เลือกอันที่มันมีลูกกุญแจนะคะ เสร็จแล้วก็กดเทสดูค่ะ อันนี้เชื่อมได้ แล้วก็กดโอเคค่ะ อันนี้ก็ จะขึ้นหน้าแบบนี้มากด next นะคะ นี่ก็ next แล้วก็กดติ๊กถูก ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ finish ค่ะ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Toolbox นะคะ ไปเลือกตัว Text Box นะคะ ออกมา สี่บล็อกนะคะ เพราะเรามีอยู่ สี่ field ก็ออกมา ทั้งหมด สี่บล็อก แล้วก็ขยายตามต้องการค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็วางเรียงให้มันเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราไปกดที่บล็อกตัวนี้ แล้วก็ไปดูที่ property นะคะ ดูที่ data กดเข้าไป อ่า แล้วก็ตรง text ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปอีก project data แล้วก็ data ห้า กดเข้าไป กีตาร์ นี่นะคะ ก็จะขึ้น field เรามา แล้วก็เลือกตามลำดับเลย อันแรกก็เป็น ไอ ดี แล้วก็ทำอันที่สองตามนะคะ อ่า ที่สองก็เป็น name แล้วก็อันที่สามทำให้ครบเหมือนกันทุกอันนะคะ ต่างกันแค่ตัวนี้นะคะที่เราพิมพ์ไว้ตรง field นะคะ แล้วก็ลองรันดูค่ะ อ่ะ มันก็จะขึ้นข้อมูลของเราแบบนี้มานะคะ ได้ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วให้มันใหญ่ขึ้น จะได้เห็นตัวหนังสือทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วมาดูที่ Data นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวที่สาม ให้เราลากออกมาเลย อยู่ข้างบนสุดแบบนี้นะคะ อ่ะ ลองรัน อันนี้ก็ยังกดยังอะไรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำให้มันกดได้กันค่ะ กดไปที่ตัวที่เราจะทำทีหนึ่งนะคะ อ่ะ มันก็จะขึ้นตัวเซาตัวนี้มาแล้ว กดไปเลยค่ะ กีตาร์ ลองรันใหม่ อ่ะ ก็จะกด next กดย้อนกลับกดอะไรได้แล้วนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเพิ่ม button ขึ้นมานะคะ เพิ่มปุ่มของเราขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ ตรง text ตรง property ด้านขวาล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่ม ปุ่มที่สองก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะคะ เป็นปุ่มบันทึกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเขียนโปรแกรมนะคะ กดเข้าไปสองที เราจะให้มันต้องเพิ่มก่อนนะคะ ใส่โค้ดเข้าไป button สองจุด เท่ากับ แล้วก็ตรงนี้คลิก fail นะคะ อ่ะ ลองรัน นี่นะคะ มันจะต้องเพิ่มก่อน ไม่งั้นจะกดบันทึกไม่ได้แบบนี้นะคะ นี่ปุ่มบันทึกมันก็จะปิด ค่ะ แล้วก็ทำเขียนเพิ่มนะคะ button สอง dot อันนี้เท่ากับ to อ่า เสร็จแล้วก็ enter ลงมานะคะ button หนึ่ง dot fail แบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง enter ลงมานะคะ ของเราเป็นกีตาร์ guitar table แล้วก็ dot add new แบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองกด run นะคะ อ่ะ ตัวนี้ ก็ต้องกดเพิ่มก่อน แล้วก็ค่อยบันทึกแบบนี้นะคะ เป็นการปิดปุ่ม อ่ะ แล้วเราก็ทำปุ่มบันทึกต่อเลยนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลย กีตาร์เซาเลือกตัวเดิมนะคะ แล้วก็ dot and edit ตัวนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ อันนี้ลืมพิมพ์บรรทัดข้างบนนะคะ พิมพ์เพิ่มเข้าไป button หนึ่ง แล้วก็ dot อันนี้เป็นเท่ากับ true นะคะ กดเข้าไปเลย ขอโทษค่ะ อันนี้เป็น fail นะคะ แล้วก็ enter ลงมา button สอง dot ตัวนี้ก็อย่าลืมเท่ากับด้วยนะคะ อันนี้เป็น true อ่ะ ลองกด run ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองพิมพ์ไปเลยนะคะ อันนี้มันน่าจะเป็นตัวเพิ่มแค่ชั่วคราวนะคะ อันนี้เป็นช่องแรกเป็นสามแล้วก็กีตาร์โปร่งขนาดสามสิบหกนิ้ว แล้วก็กรอกราคากรอก number มันลงไปนะคะ กดบันทึก อ่ะ ลองรันอีกรอบนะคะ มันก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิม เพราะเมื่อกี้ก็เป็นแค่ตัวชั่วคราวนะคะ ต่อไป ให้เราไปเปิดตรงไฟล์ที่เราเซฟไว้นะคะ เข้าไปเลย เซฟไว้ในไหนก็กดเข้าไปในนั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ ตรงไฟล์ข้างบนให้เรากด คอนโทรล C Copy เข้าไปนะคะ แล้วก็ไปที่ add config ตัวนี้ อันนี้ถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยก็มาเพิ่มเอาเองนะคะ แก้ไขเอาเอง อ่ะ ลบครอบตัวนี้ออกแล้วก็ คอนโทรล V วางลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ลองกด run นะคะ อ่ะก็จะเห็นว่ามันเพิ่มจากสองก็เป็นสามแล้ว มันก็เพิ่มมาแล้ว แบบนี้นะคะ นี่ตัวใน Access ก็มีเพิ่มเหมือนกันนะคะ การเชื่อมต่อ Database โปรแกรม Visual Studio ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ